สวัสดีครับ วันนี้พาชมผ้าใบฟลายชีท 420D PU ขนาด 2x10 เมตร จำนวน 20 ผืน ในรุ่นนี้คุณสมบัติพิเศษของเขาคือการเคลือบยางกันน้ำครับ ที่คุณผู้ชมเห็นเงาๆ นั่นคือยางกันน้ำนะครับ ลูกค้ามาในโจทย์อยากได้ผ้าสีดำนำไปคลุมบูธแสดงสินค้าในห้างสรรพสินค้า ขอแบบทนๆ แล้วก็กันน้ำได้ ผ้ารุ่นนี้จึงตอบโจทย์ลูกค้าที่สุดเลยครับ ความหนาของเขาอยู่ประมาณ 0.14 ถึง 0.15 มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งจะหนากว่าผ้าใบฟลายชีท 210T UV ซึ่งตัวนั้นจะหนาเพียง 0.08 มิลลิเมตรครับ รุ่นนี้จะพับเก็บขอบ 1-2 เซนติเมตรครับ และติดตั้งหูผ้าระยะ 1 เมตร หูผ้ามีขนาด 1.5 ถึง 2 นิ้ว ผลิตจากผ้า 420D ชนิดเดียวกันสีเดียวกันเลยครับ บริเวณมุมผ้าใบทางร้านจะซับผ้าใบ 600D ให้ และเดินด้ายคู่ 1 ชั้น และตรงบริเวณหูเรายังย้ำกากบาทให้อีกด้วยครับ เป็นโมเดลที่แข็งแรงมากๆเลยครับ ผืนนี้เตรียมจัดส่งเขตยานนาวากรุงเทพมหานคร ในเขตกรุงเทพปริมณฑลทางร้านมีบริการจัดส่งด้วย Lalamove ด้วยนะครับ ผมต้องขอขอบพระคุณคุณลูกค้าที่ให้ความสนใจในการสั่งตัดผ้าใบกับทาง BKK COVER นะครับ คุณผู้ชมที่มีความต้องการสั่งตัดผ้าใบ สามารถทักข้อความหรือโทรเข้ามาปรึกษากันก่อนได้ ผมได้ทิ้งช่องทางติดต่อไว้ที่ใต้คลิปนี้แล้วนะครับ ขอบคุณครับ